อยากกินกะเพรามากๆครับ ไข่เจียวหมู เอ็นไก่ทอด แล้วก็เป็นแกงเขียวหวานไก่ครับ เอ็นไก่ทอดนี่ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นนะจะนิยมสั่งเมนูนี้มาก กล้องบอกว่าอยากถ่ายเขียวหวานแล้วแต่ว่าไม่ให้ครับ ขอกินไข่เจียวต่อเพราะแบบชอบรสชาติมาก ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีโอซากะนะครับในใจกลางโตเกียวนะ ต้องบอกว่าระหว่างที่อยู่ในโอซากะนะครับ ก็ปรากฏว่าไปเจอร้านอาหารไทยร้านหนึ่งซึ่ง เราทุกคนเนี่ยเหนื่อยกันมาก แล้วก็อยากหาร้านอาหารไทยที่อร่อยอาหารไทยดีๆ ที่แบบเรากินแล้วจะหายเหนื่อย ปรากฏว่ามาเจอร้านนี้ครับ ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าน่าจะปกตินะ แต่พอเข้าไปกินเนี่ยทีมงานทุกคนต้องบอกว่าอร่อยระดับว่าอร่อยกว่าร้านอาหารไทยหลายๆร้านในประเทศไทยอีก วันนี้เรามาถึงหน้าร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปบุกดูนะว่าเคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวต้องไปเข้าไปดูในครัวเขาเลยนะ ตามไปเลย สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับ วันนี้เรามีหลายเมนูที่อยากกินมากๆครับไหนๆก็มาร้านอาหารไทยทั้งทีแล้วมีผ้าเย็น เป็นธรรมเนียมคนญี่ปุ่นเลยครับ ก่อนที่จะทานอะไรก็จะมีผ้าเย็นมาทำความสะอาดมือก่อนอู้น่ากินทันเลยครับ อยากกินกะเพรามากๆครับ อยากได้กะเพราทะเลครับ แล้วก็ไข่เจียวหมู เอ็นไก่ทอด แล้วก็เป็นแกงเขียวหวานไก่ครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้มาที่นี่ทั้งทีนะครับ เอาส้มตำปลาร้าครับ คืออาหารที่ร้านนี้อร่อยมากๆ ผมเลยสงสัยมากว่าเคล็ดลับเขาคืออะไรครับงั้นผมต้องบุกไปดูที่ ในครัว อะไรคือสาเหตุที่แบบอร่อยมากๆ เห็นเขาว่าจะทำแกงเขียวหวานแล้วทำไมเชฟถึงทำอาหารไทยอร่อยขนาดนี้ครับ
ก็ ไม่ทราบเหมือนกัน
สงสัย ไม่ทราบเหมือนกันทำอาหารมานานเลยครับ
<laughs> ประมาณ16 ปีฮะ
ทำอาหารไทยในญี่ปุ่น 16 ปีแล้ว
ครับมีหนังสือลงเดี๋ยวผมมาให้ดูด้วยหนังสือญี่ปุ่น
โอเค มีลงในหนังสือญี่ปุ่นด้วยนะทุกคนแล้วถ้ารวมทำอาหารที่ไทยนี้ประสบการณ์นานเท่าไหร่ครับ
มีหนังสือครับมีลง โอ้ ประมาณเกือบ30 ปีฮะ 20 ปี
เกือบ 30 ปี น่าจะเป็นเคล็ดลับความอร่อยของเชฟด้วยแหละจากประสบการณ์ปรับเปลี่ยนนู้นนี้
<laughs> ครับ นี่ครับใช่ใช่
ให้มันอร่อยที่สุดเนาะลูกค้าญี่ปุ่นสั่งแกงเขียวหวานบ่อยไหมครับ
โอ้โหเยอะมากเลยครับ
โอ้โห อาหารมาแล้วครับจริงๆเมนูไข่เจียวเป็นเมนูโปรดผมมากเลยนะครับทุกคนก็คือ มาที่ร้านอาหารไทยในต่างประเทศเนี่ยก็ต้องสั่งไข่เจียวนะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะแต่ ดูมันฟูมากแล้วก็ดูแบบ ดูกรอบมากเป็นยังไงนะครับกินกับข้าวสวยมีแต่เมนูน่ากินทั้งนั้นเลย ไข่เจียวหมูสับ อันนี้ดีมากมันเหมือนเป็นเมนูที่เบสิกนะครับแต่ว่าอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าแบบไข่เจียวหมูสับอะถ้าจะทำให้ฟูในบ้านมันยากมากเพราะว่ากระทะมันต้องแบบดีจริงๆแล้วก็ใส่น้ำมันประมาณนึงทำเองไม่ได้ก็ต้องมาสั่งตามร้านแล้วก็ร้านนี้คือแบบฟูมากกรอบมากแล้วก็รสชาติแบบได้เลยครับต่อไปเราจะมาจัดกะเพราทะเลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเมนูกะเพราต้องบอกว่าในหมู่ของคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเมนูที่ยอดนิยมมากๆครับแล้วก็ผมนิยมในการแบบแนะนำให้เขาทานเนาะ มาที่ร้านไทยนี่แบบพลาดไม่ได้เลยกับเมนูกะเพราเมนูกะเพราก็เป็นเมนูที่ขาดไม่ได้นะครับเวลาอยู่ประเทศไทยเนี่ยคนญี่ปุ่นที่มาทำงานกับผมส่วนใหญ่จะชอบสั่งกะเพรากินกันฉะนั้นวันนี้มาที่ญี่ปุ่นมาร้านอาหารไทยเนี่ยก็ต้องลอง เมนูกระเพราที่ร้านนี้นะครับแล้วก็ที่เลือกมาเป็นกะเพราทะเลนะครับนี่เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ เผ็ดแบบคนไทยชอบอะแต่มันเป็นสีสันที่ดีมากๆคือเวลาเรามาญี่ปุ่น กินอาหารญี่ปุ่นนานๆเราจะแบบ มีความโหยหาของเผ็ดและอันนี้คือตอบโจทย์ดีมากเลยครับ อีกอันที่พลาดไม่ได้แล้วก็ เป็นเมนูที่ทั้งคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นชอบนะครับก็คือนี่ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นนะจะนิยมสั่งเมนูนี้มากเลยเพราะว่ามันเหมาะกับการแกล้มกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเบียร์นั่นเอง ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นว่าผมกินอาหารไทยแบบนี้อย่างฟินมากๆนะจริงๆเรายังอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะอย่าคิดว่าเราอยู่ไทยกินในร้านอาหารไทยที่ไทยนะตอนนี้เราอยู่ญี่ปุ่นนะเราสามารถกินแบบเดียวกันได้ในประเทศญี่ปุ่นแล้วเหมือนแบบของไทยด้วย กล้องบอกว่าอยากถ่ายเขียวหวานแล้วแต่ว่าไม่ให้ครับ ขอกินไข่เจียวต่อเพราะแบบชอบรสชาติมาก เมนูนี้ขาดไม่ได้เมื่อมาญี่ปุ่นเหมือนกันครับตอนผมมาเรียนที่ญี่ปุ่นใหม่ๆนะเป็นเมนูที่คนญี่ปุ่นถึงกับ request เลยนะครับว่าให้ทำให้ทานไก่เขียวหวานนี้เลย เดี๋ยวลองชิมว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นรสชาติแกงเขียวหวานที่ อร่อยมากคือแบบมันมีความกลมกล่อมของกะทิแล้วก็ ไก่ก็อร่อยมากเมื่อกี้คือเข้าไปบุกถึง ในครัวมานะครับแล้วเห็นเชฟทำอยู่แล้วเรารู้เลยว่าแบบวัตถุดิบก็ดีแล้วก็ตัวแกงเนี่ยมันคือหอมเป็นพิเศษเนาะผมว่าเป็นรสชาติที่ทั้งคนญี่ปุ่นและคนไทยชอบอ่ะอีกเมนูหนึ่งที่ขาดไม่ได้และน่าจะเป็นจานหลักของวันนี้นะครับที่คนไทยแบบเวลามาที่ญี่ปุ่นเนี่ยต้องปรารถนาแน่เลยก็คือเป็นส้มตำปลาร้าครับนี่ รสชาติแบบจัดจ้านแล้วก็แซ่บปลาร้านัวมากครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับว่าอร่อยจริงไหมเนี่ย เพื่อนๆต้องมาลองด้วยตัวเองนะ ที่โอซากะในโตเกียวครับ ในเมื่ออาหารของร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้ก็เลยอยากรู้จักเจ้าของของร้านนี้ด้วยครับ แต่เห็นคุณพิมพ์วิ่งวุ่นมากเลย คือแบบลูกค้าในร้านนี้ก็แบบเยอะมากเลย
ค่ะก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆอะค่ะเพิ่มเพราะว่ามันลูกค้าก็เป็นลูกค้าประจำด้วยแล้วก็เป็นแบบคนญี่ปุ่นก็มาเยอะขึ้นน่ะค่ะ
ครับ แล้วเมนูอะไรที่คนญี่ปุ่นชอบทาน เมื่อมาที่นี่ครับ
ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง
ใช่แกงเขียวหวานกับผัดผักบุ้งที่แล้วก็ยำวุ้นเส้นจะเป็นเมนูที่เขา
ยอดฮิต
ค่ะยอดฮิตค่ะ
แล้วสังเกตเห็นว่าเมนูที่ร้านนี้ค่อนข้างหลากหลายมากครับมีแบบทุกอย่างทั้งอาหารอีสานอาหารไข่เจียวก็อร่อยมากแกงเขียวหวานก็ดีมาก
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากฝากร้านค่ะ89อร่อยไทยพิกัดโอซากะนะคะอาหารคือจะเป็นรสชาติไทยๆเลยสั่งได้อยากเผ็ดอยากไม่เผ็ดอยากรสชาติไหนได้ทั้งนั้นเลยค่ะเปิด11โมงค่ะเปิด11โมงแล้วก็เบรกช่วง3โมงเย็นถึง5โมงเย็นแล้วก็เปิดจาก5โมงเย็นถึง5ทุ่มค่ะวันหยุดไม่มีค่ะ
โอ้ มาทานให้ได้นะครับ
มาทานให้ได้นะคะฝากด้วยค่ะ
นี่ต้องบอกนะครับว่าเชฟเนี่ยเอาหนังสือมาให้เราดูนะครับ เชฟลงหนังสือญี่ปุ่นแล้วนะว่าเป็นเชฟที่ทำอาหารไทยลงถึง2เล่มเลยครับ ทุกคนหนังสือที่มาการันตีฝีมือเลยครับว่าเชฟเนี่ยทำอาหารไทยเก่งจริง ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอยากจะให้ทำอะไรที่ประเทศญี่ปุ่นก็สามารถคอมเมนต์กดติดตามกดไลค์กด Follow นะครับกด Subscribe ช่อง JapanSalarymanTV ไปด้วย